วิทย์ อ้าวบอลไต่เส้นไม่ออกด้วยอาเย่ลากมาอาเย่แทงเข้าช่องมาจังหวะนี้โอ้โห 1-0 เลยครับธนายุทธจิตบุตรครับทำประตูให้กับทางชัยนาทขึ้นนำได้สำเร็จนะครับนาทีที่ 14
โอ้โหเอาจนได้ครับโอกาสยิงของธนายุทธนี่เป็นครั้งที่3แล้วนะครับแล้วมีโอกาสคราวนี้ได้ยิงในกรอบเขตโทษครับบอลตุงตะข่ายเข้าไปครับประตูที่9ของเขาในฤดูกาลนี้ครับธนายุทธจิตบุตรครับ เป็นเจ้าถิ่นนะครับชัยนาทได้ประตูขึ้นนำครับ ครองบอลได้เยอะกว่าแล้วก็มีโอกาสบุกเยอะกว่าครับสุดท้ายก็ได้ประตูขึ้นนำไปก่อน เอาละครับต้องบอกว่า ลดความกดดันไปได้เยอะครับสำหรับทางชัยนาทครับกับประตูขึ้นนำประตูนี้ครับ เฉลิมพัฒน์ครับโดน เรียกว่ายิงระยะนี่ต้องบอกว่าเผาขนเลยเหมือนกันนะครับ จังหวะลุยเข้าไปของอับดุลคาริมาเย่ครับกระชากแล้วจ่ายเข้าไปกรอบเขตโทษมีเวลาแต่ง ยิงลูกนี้ลอดขาเลยครับทางฝั่งของธนายุทธครับวางเท้าดีครับ ยิงดูครับยัดเข้าไป ใกล้ตัวเลยครับของเฉลิมพัฒน์และกลายว่าได้จังหวะลอดขาพอดีครับบอลพุ่งเสียบเสาสองเข้าไปครับโอ้โหลูกนี้ถือว่า มุมน้อยแต่ก็ยังยิงเข้าไปได้ครับธนายุทธจิตบุตรครับ
ครับ ชัยนาทครับเก็บบอลบุกต่อตรงกลาง ให้อดุลลิขิต เปิดแทงขึ้นไปข้างหน้าเลยครับเอาครับธนายุทธไหลทำชิ่งธนายุทธหลุดมาเข้าขวาแล้วซัดโอ้โหคนเดียว2ประตู2-1ครับชัยนาทขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับนาทีที่32
ถือว่าคิดเร็วทำเร็วครับจังหวะนี้ครับมาประตูขึ้นนำของชัยนาทครับ ทำชิ่ง 1-2 ในกรอบเขตโทษนะครับจับแล้วยิงไปที่เสาแรกเลยครับธนายุทธจิตบุตรครับประตูที่2ของเขาในเกมนี้ครับแล้วก็เป็นประตูที่10ของเขาในซีซั่นนี้ครับ โดน เรียกว่า ยิงระยะเผาขนอีกแล้วครับทางเฉลิมพัฒน์ครับวันนี้หมดสิทธิ์จริงๆนะครับ ธนายุทธนี่วันนี้นี่ถือว่ามีโอกาสเยอะมากครับ เอาละครับขึ้นนำอีกหนึ่งครั้งครับเล่นในครึ่งชั่วโมงนี่มี3ประตูแล้วนะครับ จังหวะที่ ธนายุทธ ฝากบอลกับก้องที่ชัยก็ทำชิ่งแล้วโอ้โห ว่าตรงนี้ผู้เล่นของจันทบุรีเองก็ พยายามยืนจ้องแล้วก็พยายามเซตเป็นโซนนะครับแต่ว่าดูครับการขยับของธนายุทธเนี่ย ขยับ หาบอลดีครับ แล้วมีเวลาน้อยคิดเร็วทำเร็วครับจับหนึ่งทีแล้วต้องทำเลยนะครับแล้วก็ยิงเข้าไปด้วย
เอาครับประตูที่2ของเขาในเกมนี้นะครับ แล้วก็เป็นประตูที่2ที่ชัยนาท ลุ้นประตู 5-2 ครับแล้วก็ลุ้นแฮตทริกของธนายุทธจิตบุตรนะครับ ดวลกับเฉลิมพัฒน์พลอยแหวนรัตนา สัญญาณมา ธนายุทธ สอยเท้ามาแล้วซัดลูกนี้แฮตทริกครับแล้วก็ชัยนาทหนีห่างจันทบุรีเป็น 5-2
นาทีที่ 90+2 ครับมา เรียกว่าชัยนาทได้ประตูหนีห่างเป็น 5-2 ครับประตูสำคัญเลยนะครับ แบบนี้นี่ก็ฝังเลยครับก็ทำให้ชัยนาทเองครับ เขาบอกว่าเล่นสบายแล้วครับในช่วงทดเวลาจากนี้ครับ ลูกนี้ก็ยิงไปที่มุมขวามือครับ แล้วเล็งทางไหนทางนั้นเลยนะครับเป็นแฮตทริกครับของธนายุทธจิตบุตรครับ ประตูที่ 11 ของเขาในฤดูกาลนี้ครับวันนี้ได้ทำแฮตทริกต่อหน้าแฟนบอลในเขาพองสเตเดียมนะครับ จังหวะที่ใช้เวลาเช็คอยู่เป็น5 นาทีได้นะครับ ว่าแล้วสุดท้ายก็เป็นจุดโทษแล้วก็เป็นธนายุทธครับที่สังหารเข้าไปครับ วิ่งมายิงด้วยความมั่นใจเลยครับทางธนายุทธจิตบุตรครับ ปีที่แล้วนี่ยิงไป9 ลูกนะครับปีนี้นี่
ครับ
ยิงไป11 ลูกแล้วครับ